เฟนครับ Official
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะทำคลิปแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์แมวน้อยสุดน่ารักสุดกิ๊กกี้ขุดสะปึงสะปะถังนังหุยปักตึงตึงก็จะตึงตึงดึงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแกล้งไอ้โกคิมเมื่อทุกคนการเป็นหุ่นยนต์แล้วเนี่ยมันต้องไม่ธรรมดาทุกคนจะเป็นช่อง1209ก็หุ่นยนต์แกล้งแบบว่าแกล้ง robot แกล้งทำลายล้างโลกอะไรอย่างนี้ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโกคิมและช่องผมด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ไปชมกันเลยดีกว่า
เฟนครับ Official.
โอเคครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่กับผมโกกิคุง Channel นะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวหุ่นยนต์ที่ผมสั่งมาจากลาซาจุดๆๆนะฮะผมแบบลองสั่งมาเขาบอกว่าถ้ารีวิวดีเขาจะแบบได้สปอนเซอร์เขาให้เป็น redeem code อะไรผมมาแบบใส่ในโค้ดใน Minecraft mod ที่เขาให้มานะทุกคนเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละมันมีเป็นระบบภาษาไทยระบบตั้งชื่ออันนี้ผมลองตั้งชื่อเล่นๆนะทุกคนเป็น1209นี่เป็นเพื่อน love ผมเลยนี่ลองตั้งชื่อเล่นๆนะทุกคนแต่
สวัสดีค่ะ
อุ้ยนี่เห็นไหมทุกคนมันมีระบบอะไรพวกนี้ด้วยโอ้โหแบบโคตรฉลาดอะทุกคนโอ้โห
1209เองค่ะ
เนี่ยมันแบบมันพูดชื่อตัวมันเองที่ผมตั้งไว้ตอนแรกนะแบบ username อะไรเงี้ยโอ้โหโคตรเฟี้ยวอะทุกคน
เดี๋ยววันนี้ที่ฉันจะมาช่วยเจ้านายนะคะฉันเป็นหุ่นยนต์แมวน้อยน่ารักระบบของเฟนคราฟนะคะ
อุ้ยมีแบบรู้ด้วยว่าเราอยู่สังอยู่แบบอยู่ใกล้เคียงสังกัดอะไรแต่ตอนนี้ยังไม่ได้อยู่ <laughs> นั่นแหละ
โอ้เจ้านายอยากได้อะไรไหมคะ
เอ้ยอยากได้แบบอยากได้ของอ่ะ
เฮ้ยเจอหมาน้อยเจอหมาเจอหมาว้า
วิจบัตเอสกิโม
ว เอสกิโมมังกี้ว้าวโอ้โห
อ้าว พี่นับแตก
ลงมาลงมาลงมาเรามีอะไรให้ดูด้วยแหละ
พูดได้เลย
ได้เลยได้เลยลงมานะลงมานะ
เมื่อกี้ถืออะไรแดงๆเหรอแอปเปิลเหรอ
ใช่แล้วแอปเปิลแอปเปิลทอง
อุ้ยนี่มันบ่ได้นะมันบ่ได้มันบ่ได้ โอ้เธอ โอ้ระบบอะไรเนี่ยระบบเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย
เอา เราป้องกันไงเมื่อกี้มีซอมบี้อยู่ข้างในเธอไม่เห็นหรอ
อะไรเนี่ย โอ้
เราป้องกันเธอเราจะไปว่าเราทำไมโอ้โหเรางอนโอ้เธอต้องง้อเรานะ
โอ้ โอ้โอ้เห็นโอ้ โอ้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 โทษโทษโอ้เอ้ยระบบมันจะแบบเสมือนจริงเกินไปแล้วโอ้โห
ใช่เมื่อกี้ลงไปก็เจอซอมบี้อะไรก็แบบยิงมันเลยละกัน
พูดเมตาเวิร์สแน่เลย โอ้
แล้วเจ้านายอยากได้อะไรไหม
อยากได้แบบโอ้ของชุนโหดอะครับของโหดอะ
อยากได้หรอได้เลยค่ะ
อยากได้ปงได้ปืนอะมีไหมครับอะไรเงี้ยผม
ปืนเหรอปืนไม่มีอ่ะมีแต่อันเนี้ยเอาไป
อืม
อุปกรณ์เนี่ย แล้วก็
เฮ้ย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเกิดอยากได้ปืนอยากได้ของโหดต้องมาสู้กับพวกนี้ให้เสร็จอ่ะถึงจะได้
โอ้จริงดีไหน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 
ใช่นี่ต้องสู้ต้องสู้นะ ว้า
โอ้
ว
เฮ้ย นี่นี่นี่ทุกคน
ต้องการให้ฉันช่วยไหมบอกได้นะ
นี่ อย่างแรกเลยทุกคนเราต้องล่อมาตรงนี้ก่อน
อยากให้เราช่วยไหม เรามีพลังวิเศษ โอ้โหโอ้โห
นี่ไงทุกคน
พี่เดี๋ยวเราช่วยเดี๋ยวเราช่วยนี่ไงนี่ไง
เนี่ย
นี่แน่นี่แน่
นี่ไง มีคนมาช่วยนี่ไง ไอ้เหี้ยไอ้ซอด
นี่
ใครมาทุบไอ้สัส
นี่มันตายหมดแล้ว
เอ้ยโอ้โหระบบดีเกินโอ้โหระบบปกป้อง
มันคื อธนูถ้าเกิดยิงใส่คนแล้วคนจะ warp ไปไหนก็ได้เอ้ยคนจะ warp ไปแบบตราบนิรันดร์อะแบบไม่อยู่ในโลกนี้อีกเลย
นั่นได้เลยเหรอแบบไกลอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่แล้ว ใช่อยากลองเห็นไหมล่ะเดี๋ยวฉันจะเสกผีซอมบี้พิกแล้วกันนี่ ดูนะดูนะ
อืมได้เลย
ดูนะถ้าฉันจะยิงนะดูนะบับ
ได้เลย
หายไปเลยดูสิโอ้โห
โอ้โห
เจ็บ เจ้านายอยากได้ไหมล่ะ
โอ้ยได้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห
ต้องบอกอะไรนะต้องบอกอะไรอ่ะไอ้ น่าจะรู้กันดีนะบอกรักไง
บอกอะไรอ่ะ เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้โห แต่มันยิงเจ้านายไม่ไปนะเพราะว่ามันแบบรู้คุณค่า
โอ้ยมีนี่ด้วยโอ้โห
ใช่แล้ว
ซาบซึ้งอ่ะโอ้โหธนูนี่แบบอือหือ
โอ้โห นี่อยากได้ไหมล่ะต้องบอกนะต้องบอก
โอ้โหได้เลยได้เลยเธอ
อ่ะก็บอกมาแล้วกัน
โอ้เขารักเธอนะครับโอ้เธอ
โอ้โห โอเคเลย
รักที่สุดเลยโอ้ย
โอ้โอเคเลยค่ะ
โอ้ยโอ้ยขอบคุณมากเลยเธอ
หาย นี่เดี๋ยวเราขอจะเสกให้มันเจอตัวสีม่วงแล้วกันโอ้โหน่าจะนานอยู่แหละ
เธอ เธอขอกับข้าวหน่อยเขาหิว
กับข้าวโหต้องบอกอีกสักทีนึง
โอ้ยโอ้ยรักนะจ๊ะโอ้ย
แล้วขอป้องกันตัวก่อนนะ
ได้เลย
น้องเฮียนี่ก็ไม่รอดเอ้ยหลอกเราหยอกเล่นนี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาไปเอาไป
ได้เลยได้เลย
แต่ลูกธนูต้องขอเองนะต้องมาขอเองอีก
อ๋อขออีกเหรอ
ใช่ต้องทำอ่ะ
ไม่ไม่แบบ infinity งี้เหรอ
ไม่มี
มันต้องมี infinity ดิสเธอ
โอ้โหไม่มีหรอกโอ้โห
โอ้ย
ดูดิ
โอ้ยเธอขอลูกคนนุ่นหนึ่งเธอ
ลูกธนูอ๋อ
เนี่ยจะมืดแล้วเนี่ย
แกต้องบอกรักแล้วก่อนนะแกต้องบอกรักแล้วก่อนนะครับเฮ้ย
แล้วเดี๋ยวเธอเลิกกับข้าวเขาละ
กับข้าวเหรอเออวะเนาะนี่เอาไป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 วะเอาไปวะเฮ้ยเอ้ยเราเพื่อนนี่เอาไปเลยนี่ไงโอ้โห
เนี่ยโอ้โห
นี่ไงนี่ไง โอ้โห
เออ
อยากขึ้นได้ไหมล่ะ
อยากขึ้นด้วยขอบอยากขึ้นด้วยขอบ
นี่แล้วเดี๋ยวเราแบบเดี๋ยวเราเปิดทางให้ขึ้นแล้วกันนี่ โอ้โห อ้าวรอดไม่เราอยากให้เธอรอดไง
อ๋อเต้นเลยเธอ
เฮ้ย เดี๋ยวเราขอไซส์มันมีระบบแบบเปลี่ยนเสียงด้วยนะว่าจะให้เป็นเสียงใครอะเสียงในบนคนบนโลกใบนี้เปลี่ยนได้นะ
อ๋อเหรอเมื่อกี้เป็นไรเหรอเอาดอกลำโพงแตกเหรอ
ใช่ ใช่ใช่เปลี่ยนเสียงได้นะแบบเป็นเสียง
อ๋อ
พี่บอมพี่อะไรเงี้ยพี่1209ก็ได้นะน่าจะง่ายอยู่คนเนี้ย
อ่ะ ขอขอเป็นเสียงมิกกี้เมาส์ไอ้บีด
ว้าวว้าวพี่กี่เมา พี่กี่เมาว้าว
อุ้ยเออขอเป็นเสียงพี่บอมฮัมหน่อย
สวัสดีบอมฮับเองนะครับ
เอ้ยเสียงพี่บอมอย่างนี้เหรอโอ้ย
ใช่แล้ว
เออพี่สาบอนพี่สาบอน
เอง เฮ้ยไอ้จะไปทำไปทำไมทำไมอ่ะเฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
ฮะเป็นไง
เขาเสียใครอีกดีอ่ะเขาเสียงไอ้บอสหน่อยไอ้บอสอ่ะไอ้บอสสนุนหมา
อ๋อ เออ เออ เออมันชอบเลยมันชอบเลยเออ
เออใช่มันชอบเรืออย่างนี้เลยโอ้โห จริงๆเรือดังกว่านี้นะเนี่ย
ต้องแต่เราต้องแบบเสียง1209เลยทำได้ดีมากเลยนะลองไหม
อ๋อเอาลองถึงเจ้าดีโอ้โห
โอเคเอ้ยไอคิมนี่ไงนี่ไงไงเพื่อนไง character 109 แล้วก็ก๊อปได้นะเธอนี่ไงนี่ไง
โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยโอ้โหรู้ที่มันเป็นสนิทด้วยโอ้โห
เชิบเชิบนี่ เดี๋ยวเราจะมาเป็นอันนี้กันดีกว่าเขาเรียกว่าอะไรวะเดี๋ยวจะมา ทำเครื่องปล่อยตัวไปหาแกนลายโลกนี่ ชึบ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 
เออขอเป็นเสียงเมื่อกี้มองไอ้บิดเหมือนเดิมดีกว่า
วู้ฮู้เฮ้ยถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วมันจะเปลี่ยนได้คนละทีละ5 ครั้งอันนี้คือแบบเกิน limit แล้วเลยเปลี่ยนไม่ได้แล้ว
เอาเกินเลยเหรอ
ใช่นี่คือเกิน limit แล้วเลยเปลี่ยนไม่ได้แล้วครับนายท่านนี่ก็แล้วก็ฟังเสียงไอ้1209ไปก่อนละกัน
โอ้ โอ้มันเพิ่ม limit อีกได้ไหมอ่ะ
เชิบเชิบ เพิ่มไม่ได้แล้วเพิ่มไม่ได้ต้องแบบจนกว่าจนจบคลิปอะ
เดี๋ยวเสียงพี่ไม้อะไรเงี้ย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องเสียงไอ้คนนี้อย่างเดีย้วอะเออ
โอ
แบบเหมือนคนเราคุยกันอะต้องมีที่นอนอะใช่ถ้าไม่มีที่นอนแล้วก็แบบนั่งไม่ได้อะ
เออ อ๋อ
ใช่ชึบชึบ
ฮะ
ชึบ ชึบนี่ไงมันต้องมีนี่ได้ไหมเนี่ยบ๊อบบ๊อบบ๊อบ ไม่มันจะมี character ไอ้1209ได้ไงไททันจำไม่ได้หรอ
อ๋อ
ใช่ใช่
ไม่
นี่เดี๋ยวเราทำวงจรไฟฟ้าก่อนนะ
ได้เลยโท
เราเป็นช่างไฟไง
อ๋อได้เลยได้เลย
ชึบ ชึบ
เอ๊ะช่างฟงช่างไฟว่ะ
ชึบ แน่นอนแน่นอนน้องแน่นอนไอ้น้องนี่ไง character 1209ชึบเหมือนใช่ไหมล่ะเหมือนใช่ไหมล่ะอีอูอาอู ชึบเดี๋ยวนะทุกคนก็อย่าลืมอย่าเพิ่งปิดคลิปนะเพราะว่าตอนนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรบอกเขาไป
อะ ไฮไลท์
ใช่แล้วเป็นไฮไลท์เลยแบบโอ้ยพี่ฟิล์มเจ็ดมากพี่ฟิล์มทำได้ไงอย่างนี้เลยเหอะคลิปนะบอกเลย มันเป็น TNT เว้ยทุกคนมันเป็น
โอ้
TNT อ่ะเอ้ยแบบ ชึบชึบ ก็ character 1209ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยแบบดิฉันชอบอ่ะ ชึบ ชึบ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 เนี่ย
โอ้
ชึบ
ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับโอ้
ใช่แล้วครับ
ช่องผมจะได้ถึงแสน sub แสน sub นะฮะช่องฟิล์ม1209 นะจะได้ถึงแสน sub นะฮะน้อง
Thanks for watching น้อง ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ Thanks for watching นะ นี่ต่อไปนี่เราต้องทำอันนี้เลย ต้องมาทำตรงกลางอันนี้เป็นอย่างนี้เว้ยปึ๊บแล้วก็ต้องมีบันไดขึ้นขึ้นไปอยู่ตรงกลาง
ๆเนี่ย
อยู่ตรงกลางนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวนะมันเวอร์ชันนี้มันนี่ได้นี่หว่าเนาะ
อ๋อ น้ำมันไหล
เขาเรียกว่านี่มันนี่ได้แป๊บนึง เดี๋ยวว่านี่ออกไปก่อนออกไปก่อน
กูออกไงอีกที
เชิบเนี่ยมันขึ้นมา เดี๋ยวบอทหุ่นยนต์ตัวนี้จะทำการกดปุ่มเลยแล้วกันนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ คอยดูเชี่ยคิม นี่ไงอ้าว อ่ะมึงมาบนนี้เฉยๆปะ บนนี้เฉย
โอ้
นี่บนเนี้ย ตรงกลางเป๊ะนะแบบขอตรงกลางเป๊ะอ่ะ นี่ TP มา
โอ้โอ้นอ
TP มา TP
<laughs>
มานี่ขอตรงกลางเป๊ะเลยนะ นี่โดดไปอย่างนี้เลยป้องอ่ะ โอเคกดเลยนะบับ
อ่ะ
อยู่ตรงกลางเลยนะ
อ่ะ
โ
อุ้ยอุ้ยส่งไปนาซาสูงดิ
อ้โห สูงวะ ส่งไปนะฮะเอ้ยเดี๋ยวเรามาทำอันนี้แข่งกันเปล่า ไม่ทำแข่งเดี๋ยวทำป่ะ
อย่าอย่าทำแข่งกูทำไม่เป็น
ทำคนเดียวพอ ทำปืนอันนี้อ่ะเขาเรียกว่าอะไรหุ่นยนต์อ่ะไม่ใช่หุ่นยนต์ดิ ปืนใหญ่
ปืนเออ ปืนใหญ่
นี่ทุกคน
นิวเจ็ตอาร์มสตรอง
ใช่แล้ว
ไซโคนอาร์มสตรอง
ซิงคูฟังโกอ่ะสิปุ่งก็ปังเดระหว่างนี้คุณมีเรื่องเล่าอะไรมาเล่าไหมแบบชิกางูอ่ะ เล่าอ่ะเป้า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 อ่ะเป้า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 
เอ้ย พักนี้ไม่มีนะ
ไม่มีเหรอ
ยกเว้นอืมไม่มีดิ
เชิบเชิบ นี่ประมาณนี้เลยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนี่ฟังใส่เดินสายไฟดีๆ
นี่
ปึ๊บปึ๊บ
โอ้โห วัยรุ่นเดินสายว่ะ
ใช่ใช่บริการครับกล้องอ่ะ
อือหือ
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่อ่ะฝากเก็บทีที่มันล่วงด้วยนี่คลิปนี้ก็เป็นแบบสร้างอันนี้ด้วยนะแบบชิวๆอ่ะแบบริมหาดทรายอะไรเงี้ยชึบวัดริมหาดทราย
อือหือ
นี่
เฮียมากี่พันทีนทีเนี่ย
หลายพันเยอะหลายหมื่นอ่ะแบบคุณภาพหลายแสนอ่ะ
โอ้
นี่ดูนะนี่เป็นปืนใหญ่แบบที่เขาทำกันอ่ะสมัยก่อนอ่ะปืนใหญ่ไฮดรอลิกอ่ะ
อ่ะฮะ
นี่
มีเหรอปืนใหญ่ไฮโดรลงไฮดรอลิก
เฮ้ยไม่ไรครับน้องนี่ตรงนี้เลยถ้าเกิดเราทำเป็นวงจรรูปอ่ะมันจะเป็นแบบระเบิดแบบตุ้มตามซัมบุ๋ยอ่ะ
เออจริงดิ
เดี๋ยวคอยมาดู ชึบปึ๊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 บ
ได้เลยได้เลย
ชึบนี่แล้วก็เอ๊บเอ๊บแล้วก็เอ๊บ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  นี่ไงไฟฟ้ากระแสสลับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เราคิดค้นปืนใหญ่ฟาเรนไฮต์ไอ้คิมเรียกอยู่ทำไมคิมหายเร็ว โอ้ปึ๊บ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 
มันไม่ลามมันไม่ลามมันไม่ลาม
เนี่ยมันโดนนะปืนใหญ่มหาปลัย
มันไม่ลาม
คนพบในที่นี้ที่เดียวเท่านั้นโดยเข็ม
เดี๋ยวมึงแหละ
ดูดิดูดิดูดิ มันมาทางนี้หมดเลยอ่ะ โคตรเท่อ่ะ
ไอ้
แหลกเหรอ
สัส ไม่แหลกไม่แหลกไม่แหลกกูแค่พูดไปเล่นๆว่าคุยแหลกไอ้เหี้ย
ดูดิ ปุ๊บดูดิดูดิดูหุยหุย ไอ้คิวไอ้คิว
เฮ้ย
ชิบหายแล้ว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 
ไอ้เหี้ย ทำไมชิบหายวะ
โอ้ โหดูดิ อย่าจุดไอ้คิมอย่าจุดตรงนั้น เดี๋ยวเราจะลองแบบ
อ่ามัน
มึงดื้อจริงๆนะต้องโดนจับถ่วงน้ำ
อุ้ย โอ้ยกูแหลก เหี้ยดวงจันทร์
นี่ดูดิดูดิ
ไอ้เหี้ยพลุพลุพลุ
ดูดิ ดูดิดูดิโอ้โห โอ้โหโคตรใหญ่อ่ะเฮ้ยเราลองเพิ่มชั้นไหมเราลองเพิ่มชั้นไหม
เหี้ย อะไร เออลองเอาสัก5 ชั้นอ่ะ
ได้ ไม่ต้อง5ชั้นแล้วว่ะเอาแค่นี้ก่อนปั๊บปั๊บปั๊บนี่
เอ้ย5 ชั้นแหละ
ชึบ
เราก็ใจหน่อย
ชึบ นี่แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน มันขี้เกียจวางวงจรไง เดี๋ยวนะ
อ๋อ
แบบไงต่อนี่ มาดูเลยท่านผู้ชม เอ้ากูโอ้โหวางมาตั้งนานแม่งผิดอันโอ้โหเดี๋ยวนะ นี่ ได้ยังวะนี่สิ ชึบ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  แล้วก็ไงต่ออ่ะอย่างนี้เนาะ คิดมาดูดิ5ชั้นอันนี้ก็ถือว่า5ชั้นนะดูดิ ชึบ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ชึบชึบชึบมึงนี่มันดื้อซนจริงๆเลยมึงมันอยู่ในนี้เลยอะ นี่ไงคนดื้อซนอะ3 2 1
<laughs>
เอ้ามันไม่ติดถึงข้างบนเหรอวะ
เอ้ยมันอย่างงี้มั้ง สายไฟไม่ถึง
ใช่เหรอวะ
เออเชื่อกูดิ
กูต่อขึ้นไปใหม่ดิ
ช่างไฟอยู่เนาะ
ต่อขึ้นไปใหม่แป๊บ
แบบสายครับสายไฟขาดในอะไรเงี้ยน้อง
อ๋อ เดี๋ยวนะ ป๊บป๊บป๊บอย่างนี้กันแล้วก็เป๊ะอย่างนี้ อย่าจุดเล่นดีคิม เดี๋ยวมัน
ไอ้ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นที่อะไรอ่ะ
เออเชื่อกูดิมึงเชื่อกูดิเพื่อน
เอามึงจ่ายกูมา 1,000 บาทอ่ะมึงจะจุดอ่ะ
เอาขอโทษครับ
กูรู้แล้วปึ๊บนี่ไง อย่างนี้แล้วกันบับนี่ไงไอตัวนิ่มไอที่ตัวนิ่ม
โอ้ เหี้ยไม่ดูเลย
เนี่ย นี่ เอ้าวงจรไฟฟ้าลัดวงจรว่ะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะ
ไฟย้อนไอ้สัส
นี่อย่างนี้ตั้งอย่างนี้ เอ้ย
ไอ้เหี้ยโบรเลยไอ้เหี้ยอุโมงค์
ทำไมไฟเป็นอย่างเงี้ย ชิบหายแล้ว
กูพังกูพังละกูพัง
ชึบชึบนี่แล้วกันโป๊ะนี่ โป๊ะโป๊ะอย่างงี้ปึ๊บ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  ปึ๊บนี่ไง
นะ
เดี๋ยวนะ นี่3 2 1ว้าว โอ้แหลกมากแหลกมาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอดโอย
โอ้โห โอ้โห ดูดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาหิมเอา
โอ้มันหล่นจากวงจรมันเยอะเกินไป
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเท่านี้กันสำหรับวงจรไฟฟ้าฟาเรนไฮต์เราก็สำหรับคลิปนี้ก็ ชึบชึบชึบนี่เดี๋ยวกูทำวงจรไฟฟ้าสลับวันนี้กัน ปิดคลิปดิปิดคลิปดิกูจะสร้างว่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะถ้าใครก็ชอบกดติดตามเลยบ๊ายบายจ้า
อย่าพึ่งนะเดี๋ยวเรารอดูนี่กันทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เอาเหรอ เอาได้เลยได้เลยแน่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 
ชึบ มึงเป็นมึง game mode มาเลยก็ได้เอ๊บเอ๊บอย่างงี้ป่าวะ ใช่ไหมวะ ไงต่อวะ ต้องมันทำอย่างงี้วะ ชึบนะทุกคนนี่ปึ๊บผมทำให้ดูวะนี่อย่างงี้ป่าวะ ใช่ไหมวะเขาทำกันยังไงวะ
ไม่กระทืบ
เดี๋ยวนะอันนี้มันลัดวงจรอยู่ เดี๋ยวถอยถอยถอย ฮึบ เอ๊บเอ้า อะไรมันวะ อ่ะทำระบบง่ายๆเลยอ่ะเดี๋ยว
เนี่ย
ทำระบบง่ายๆเลย ชึบเดี๋ยวนะโป๊ะแล้วก็ ชึบ อันนี้คือแบบง่ายๆ
โอ้ย
basic basic ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่แล้วก็โป๊ะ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 แล้วก็โป๊ะโป๊ะอย่างนี้
โอ้ยไอ้ตัวนี้ไม่ทำงานเลย
เออวะทำไมวะ
อ๋อมันเป็นอันนี้ผ่านไง
ใช่เหรอวะ
มั้ง อย่างงี้มันก็ติดดีไอสัตว์
โอ้ยอย่างงี้มัน เออวะทำไงดีวะ
อ่า งี้
รู้ละอย่างงี้แม่งเลยเออ
มาเอาก็มาด้านข้างก็ได้
อย่างงี้แม่งเลยอย่างงี้แม่งเลยแล้วก็แบบปับปับปับให้หมดเลย
เออ
<laughs> โอ้โหเฮ้ยเอาฟองน้ำมาดิไอ้คลิปปิดเครื่องกัน เดี๋ยว เอาฟองน้ำอุดนี้ให้หมด เดี๋ยวก็บอกให้เปิดแล้วเปิดเลยนะ
ได้ได้ได้
นี่คนวันนี้มาทำการทดลองวิทยาศาสตร์กัน
อุ้ยเฮีย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งดิ อย่าพึ่งอย่าพึ่งเออ โหทำไงได้วะเนี่ย ไม่ใช่กูอุดน้ำว่ะ
นะครับ
อุดทันวะโอ้โหไม่ไหวว่ะอุดไหวปะ
มาโครแมน
เอาเดมาอุดเด ต้องอุดจากข้างบนก่อนวะ
เออใช่
ดูทุกคนทำภารกิจ เดี๋ยวปล่อยเป็นคลิปแบบ no sound no เสียงเลยไปตรงเนี้ยโอ้โหเป็นแบบโห ให้มันเห็นเนื้อดินอะ โอ้โหปวดนิ้วอ่ะปวดนิ้วอ่ะ <laughs> ทำไมมันดูไม่ลดเลยวะ
เออ
โอ้โห มันดูไม่ลดเลยวะ
เออว่ะ นั่นไงเวฟสปอนไอ้ที่ฟองน้ำเปียกไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
เออไอ้เหี้ย มึงจะเป็นสปอนธรรมดาไม่ใช่ฟองน้ำเปียกไอ้สัส
เนี่ย ไม่มันก็มันซับน้ำได้ไง
ก็ของกู ไม่ของกูไม่วางเป็นเวสปอนไอ้เหี้ย
โอ้โห มึงนี่มันลักแหลจริงๆเลย นี่เดี๋ยว เอาว่าทุกคนการทดลองเราจบแค่นี้แล้วกันทุกคนปิดคลิปไปเลย3 2 1ป่ะ เทศอะ โหแหลกมากแหลกมากแหลกมาก
มันเท่เลย
โอ้ดูดิ โห
ที่จาวาระเบิดไอ้สัส
เออ เยอะมากอะแล้วพันก็ลูกอะ
แต่ว่ามันแหลกมันไม่แหลกนะแต่ว่า จาวามันรับไม่ไหวคอมเราเอาไหว
นี่ดิ โหดูไปไอ้เหี้ยมันถึงพื้นเลย อุ่นน้ำตรงนี้ดีกว่าวะ โหแหลกเริ่มแหลกแล้วตอนนี้
<laughs> กูที่ยังชิวๆอยู่
ไม่มึงไม่ได้เป็นคนเปิดเซิร์ฟไง
ฮ่านั่นแหละ
ของมึงมันเกี่ยวแค่ที่เน็ตอย่างเดียว มันแทบไม่แหลกอะไรเลย
อืม ไม่แหลกก็เหี้ยละไอสัตว์เปิดกล่องไม่เหี้ยไม่ได้ละ
เดี๋ยวเราไปตรงอื่นดิมาตรงนี้ได้ไม่มึงจะแหลกแค่เน็ตไงเหมือนเน็ตแหลกอะไรประมาณนั้นความแหลกอะ
อืม
มาตรงนี้มาตรงนี้ดิ
พี่ไป
มึงที่มาดิ
ได้
นี่
อ่า
อ้าว ตัวต่อเลย รับจ็อบต่อ
โทษโทษโทษ
โอ้โห
โอ้ยเขายังไม่ทักมาหากูเรียจัง
ใคร
ไม่รู้คนกู
ชื่อว่า
ดาว
ไหนเราขอดูรูปดิ
โอ้ยแล้วคือกูเข้าเกมเดี๋ยวถ้ากูออกเกมมันจะค้าง
โอ้ยเหี้ยโคตรเอาอ่ะ
เข้าเซิร์ฟ นั่นแหละ เขียนโคตรเอาดูดิ
เครื่องหาแร่
บาย120
เออ
อุ้ยเฮีย
เอ้ยมันสุดแค่นี้ว่ะ ปิดเครื่องนี้ปิดเครื่องนี้
กูจะปิดยังไง เกมโหมด PAC
นี่กูปิดละ ต้องมาสร้างข้างล่างอีกเว้ย สร้างข้างล่างอีกอันหนึ่ง
เฮีย
แหล่งระเบิดมันแบบระเบิดไม่ถึงอะ
ว่าอันนี้วงจรระเบิด
ไม่ระเบิดหรอก
อ๋อนึกว่าแบบมันกระเด็นไปโดนวงจรไง
ชิวๆเออคำนวณมาหมดละ เยอะดูดิ โหทำไมต้องเจอน้ำข้างในอีกวะ
น้ำเหมืองไงแต่ก็ตันแล้วดูทรงอ่ะ เดี๋ยวก็ตันแล้ว
โหเหี้ยเจอลาวาวะ มึงปิดเครื่องดิปิดเครื่องดิ ปิดยัง
เออ
ชึบ
เอาชุดสุดท้าย
โหเหี้ยระเบิดวะ ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
ปิดเครื่องไปแต่ชุดสุดท้าย
โอ้ตรงนี้ก็น่าจะโดนว่ะ
โอ้ diamond diamond diamond
เรียบร้อยระเบิดหมด
โอ้